私は。
ジャトヤにかかれば万事解決。みんな、ありがとうございます。
เอาละครับ สวัสดีทุกคนเข้ามาดูครับ อยู่กับผมอาร์ตเปียโล วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลง mod Zenless Zone Zero Model กันนะครับผม บอกเลยว่าเกมนี้มาแรงมากๆเลยเพิ่งผ่าน สิบห้า วันดาวน์โหลดทะลุไป ห้าสิบ ล้านคนแล้ว ถือว่าโคตรมันอลังการงานสร้างเลยทีเดียวนะ ชอบเล่นเหมือนกันนะ แต่ไม่ได้ cast เกมเฉยๆบอกเลยว่าคนไทยอาจจะสอนไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมเนี่ย ไม่ชอบใจสักเท่าไหร่เพราะว่าสอนไม่รู้เรื่อง หรือสอนแบบไม่ครบเครื่อง แล้วก็ทำให้ mod นั้นไม่สมบูรณ์นั่นเอง ผมจะเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะทำให้ mod เหล่านั้นสมบูรณ์นั่นเองนะเออเพื่อจะเป็นยังไงฝากกดไลค์กด subscribe เยอะๆนะครับผมฝากกดไลค์เยอะๆก็ถือว่าดีใจแล้วครับ ก็ฝากด้วยนะครับผมนะมาจะมีขั้นตอนอะไรมั่งเราไปรับชมกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ทุกคนต้องกดเข้ามานะครับ แล้วก็เพื่อที่จะดาวน์โหลดทำตามผมทุกขั้นตอนนะ แล้วก็ทุกคนต้องตั้งใจฟังดีๆนะครับผม มาเรามาดาวน์โหลดกันดีกว่าว่าเราต้องทำอะไรนะ อย่างแรกเลยเราต้องดาวน์โหลดไฟล์ที่มีชื่อว่า สาม ดี Makoto Playing Mod นะฮะ ขอเรียกแบบย่อๆ ถ้าเกิดไม่ย่อมันจะยาวไปนะครับผมกดดาวน์โหลดมาเลยพอกดดาวน์โหลดปุ๊บมันไวมากแป๊บเดียวเสร็จเห็นไหมหลังจากนั้นเราก็มาที่ mod ที่เราต้องการที่จะดาวน์โหลดนะ อย่างเช่น Character Skin บางอันอาจจะมีแบบว่าปิดบังนะครับ คุณต้องไปที่ล็อกอินแล้วก็สมัครให้เรียบร้อยไอ้ตรงบังๆเนี่ยจะเปิดดาวน์โหลดแล้วเปิดรูปให้ทุกคนเห็นนั่นเองนะ ก็ใครอยากโป๊เปลือยก็สามารถดาวน์โหลดได้อ่ะแล้วผมจะดาวน์โหลดตัวละครสามตัวนะนั่นก็คือน้องนิโคนะนิโคดามาระนะก็คือโหลดไปเลยอันนึงก็คือแค่ยกตัวอย่างนะ ผมยกมาตัวหนึ่งแล้วนี่คือว่าสวยมากเลยฮะเห็นไหมชุดสวยมากๆเลยเคยดาวน์โหลดเลยนะใครอยากดาวน์โหลดอะไรก็ดาวน์โหลดไปนะฮะผมแค่เลือกให้เป็นสมมุติฐานให้ทุกคนเห็นง่ายๆนั่นเองนะอันนี้Nekomata ด้วยก็ดาวน์โหลดไปนะ แล้วก็ Corin นะครับผมก็ดาวน์โหลดเลย จังหวะที่กำลังรอดาวน์โหลดใช่ไหมครับให้ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดทันทีเลยครับผมก็จะมีโฟลเดอร์ดาวน์โหลดที่มีชื่อว่า สาม ดี Makoto Playing Mod ใช่ไหมครับแล้วก็กดที่ขวาแตกไฟล์ไปเลยฮะ แล้วก็กดลบตัวดาวน์โหลดแตกไฟล์ไปเลยฮะอ่าพอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บแล้วก็กดดับเบิลคลิกเข้ามา จากนั้นเอาตัวไฟล์ที่เราดาวแตกไฟล์มาเมื่อกี้ไปที่เดสก์ท็อปนะฮะเพื่อที่ทำให้ตัว เอ่อโปรแกรมเนี่ยสามารถ run เกมได้นั่นเองนะจากนั้นมาที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับทุกคนมาแตกไฟล์ mod ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ อันนี้น่าจะเป็นนิโกนิคอใช่ไหมฮะนิคอตั้งชื่อก่อนนะเดี๋ยวงงเดี๋ยวงงเพราะว่าเป็นไฟล์ที่บอกว่า เออเป็นอะไรบอกว่าเป็นโค้ดอ่ะเออตั้งชื่อให้ดีๆเพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นเนโกะถ้าไม่ใช่ก็ค่อยเปลี่ยน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันโหลดมาพร้อมกัน อันนี้น่าจะเป็น Corin นะครับผม จากนั้นเราจะกดแตกไฟล์ไปเลยฮะทั้งสามคนนะแตกไฟล์ แตกไฟล์อุ้ยแตกไฟล์ พอแตกไฟล์เสร็จปุ๊บ แล้วก็ลบไปเลยฮะ step เดิม จากนั้นให้กด Copy มานะฮะ พอ Copy ปุ๊บเรามาที่โฟลเดอร์เอ่อ สาม ดี Mikoto เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ mod นะ แล้วไปแบบรวดเร็วนิดนึงนะครับทุกคน เพราะว่าอันนี้มันเป็นพื้นพื้นฐาน ทุกคนทำเป็นอยู่แล้วแหละอืมใครไม่ทันกดย้อนหลังสิบวิห้าวิว่าไป กดวางไปเลยฮะ ตรงที่ไฟล์ mod จากนั้นเราก็มาที่หน้าเอ่อดาวน์โหลดแล้วก็กดลบไปเลยฮะโอ้ไม่จำเป็นแล้วอืมเปลืองเมมมาพูดง่ายๆกดลบไปเลย จากนั้นเรามาที่ สาม ดี Mokoto หน้าเดิมนะฮะ แล้วก็จะมีไฟล์ที่มีชื่อว่า ดี สาม ดี เอ็กซ์ ตรงจุดเนี้ยผมขอแนะนำว่าทุกคนต้องเปลี่ยนนะครับผม หรือไม่ต้องทุกคนก็ได้ บางคนต้องเปลี่ยน เพราะว่าทุกคนนั้นจะไม่เหมือนกัน อืม อย่างเช่น เราต้องกด Ctrl F นะครับทุกคน แล้วกดพิมพ์คำว่า setting พอ setting ปุ๊บเรากดไฟล์ next เพื่อค้นหา พอค้นหาเสร็จปุ๊บเราเลื่อนลงมานิดนึงนะทุกคน นิดนึงจริงๆ เราก็จะเจอไฟล์ rush แล้วก็ตัวไฟล์เกมที่ตัวเกมของท่านนั้นเซฟอยู่ หรือบางคนไม่ได้เซฟอยู่ในไฟล์นั้นๆนะครับผม ส่วนตัวผมบอกเลยว่าทุกคนนั้นถ้าเกิดอยู่ไฟล์ไดสี่แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม่ต้องเปลี่ยนเลย แต่ถ้าเกิดทุกคนบางคนมาอยู่ในไดดีเนี่ยเซฟเกมมาในไดดีใช่ไหมฮะคุณก็ต้องเปลี่ยนนะครับผมของผมอยู่ในไดดีนะอืมแล้วก็มาที่ไฟล์เกม จากนั้นมาที่ Zenless Zone Zero แล้วก็มาพิมพ์หานะครับผมว่าตัวเกมนั้นอยู่ไหน Zenless Zone Zero exe พอพิมพ์ .exe ใช่ไหมครับ เราก็ copy มาทั้งหมด จากนั้นเอามาวางแทนที่ ได C นะครับเออสำหรับคนที่เกมอยู่ในได D นะครับผมได C ไม่ต้องกดข้ามไปได้เลย จากนั้นกด save ทันทีอ่ะเรียบร้อยฮะสำหรับการเอ่อลง mod เข้าเกมนะ อันนี้เรียบร้อยแล้วอืมมาที่ไฟล์ สาม ดี Mokoto อีกรอบฮะให้กดคลิกขวา send to ก็คือมันก็คือการส่งไปที่หน้าไหนสักแห่งนะครับ ให้เลือกไปที่ desktop นะ ส่งไปที่หน้า desktop นะ นี่มาแล้วมาแล้วนี่หน้า desktop จากนั้นเรากดก็ต้องกดปิด จากนั้นเราเข้าเกมแล้วอืมเข้าเกมกด yes เข้าไป จากนี้มันจะบอกว่าเอ่อตัวโปรแกรมรันสมบูรณ์ เราจะเริ่มเกมเดี๋ยวนี้แหละอืมปกติอะพอเริ่มเกมปุ๊บเราต้องเข้า HoYoPlay ก่อนใช่ไหม step หนึ่งแล้วก็กดเริ่มเกมใน step สองใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องเออเรากดสามารถกดเข้าไปเล่นได้เลยนะ ถ้ามีเสียงดังปุ๊บแปลว่าอะไรฮะ สามารถ run โปรแกรมได้ปกตินะทุกคนไม่ต้องตกใจ มันไม่มีไวรัสฮะ สามารถใช้ได้ทุกคน ใครที่อยากแต่งตัวสวยๆเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดได้ฮะ จะเป็นชุดว่ายน้ำจะเป็นชุดเออนักเรียน จะเป็นชุดอะไรแล้วแต่ที่คุณอยากดาวน์โหลด หรือจะเป็นชุดสแปดบวกก็ว่าไป มีนะ ถ้าเกิด login login ดาวน์โหลดนะ login ดาวน์โหลดมีแน่นอน อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป คุณสามารถดาวน์โหลดได้ปกติ ตรงจุดนี้ผมขอข้ามไปจุดเออเลือกตัวละครเลยนะอ่าทุกคนผมเข้าเกมมาเรียบที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม มามาที่ตัวละครเราดีกว่านะครับ
触りたい。ダメ。
ตัวละครเราเนี่ยเป็นตัวละครนิโคที่เราลงมาเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
あ準備。じゃとやにかかれば万事解決。
นี่ฮะชุดเปลี่ยนไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ามีสิ่งที่แปลกๆอยู่ทุกคนเห็นไหมฮะคือว่าคืออะไร ก็คือใบหน้า ใบหน้านั้นไม่ตรงปกนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดใครเป็นนะก็มันเป็นทุกตัวฮะ เป็นทุกตัวละครแน่นอน แต่ว่าผมมีวิธีแก้ไขนะผม วิธีแก้ไขนั้นง่าย ๆ มากเลยฮะ แค่ทำตามผมนะครับผม
勝ったらあんたのおごりだぞ。
อ่า จะเห็นว่าตัวละครนั้นหน้าดำตัวขาวหรือหน้าหมองนะครับผม จะมีวิธีแก้ง่ายมากๆ ขั้นตอนที่หนึ่งอะหนึ่งเลย คุณต้องตั้งใจฟังผมแล้วทำตามแบบละเอียดยิบเลยอะทุกคน แต่มันง่าย ผมบอกให้ไม่ยากไม่ยากง่ายแค่เปิดสมองสองก็คือ ผมจะเอาโค้ดของตัวละครนั้นๆน่ะไว้วางไว้ตรงใต้คอมเมนต์ ให้ทุกคนก๊อปวางก๊อปวางตามแบบของผมนะ อืม ทุกคนต้องรับชมไปด้วย แล้วก็ทำแบบผมไปด้วยนะ เพื่อที่ทุกคนจะไม่งงนะ ใครงงก็กอสิบวินะครับผม กอกลับไปสิบวิ <laughs> แต่การไม่งงเพื่อเสียเวลาเราไปรับชมดีกว่าว่าวิธีนั้นแก้ไข แก้ไขยังไง เออ อย่างแรกเราต้องไปโฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า สาม ดี มิโกโตะเหมือนเดิมนะฮะ ไปที่ mod ตัวละครนั้นๆที่เราจะแก้ไขนะ นี่คือตัวละคร Nekomata ที่เราต้องแก้นะ มาที่ไฟล์ Nekomata แล้วหารูปฟันเฟืองนะ ฟันเฟืองเนี่ยจะมีทุก mod ทุกตัวละครแน่นอนนะ ก็หาแล้วก็คลิกเข้าไป ไม่ต้องสนใจชื่อนะ ชื่ออาจจะเป็นภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาตัวเลข หรือเป็นโค้ดอะไรก็ตาม ไม่ต้องสนใจหาแค่ฟันเฟืองก็พอ พอกดเข้ามาปุ๊บ ให้ทุกคนไป Copy เอ่อโค้ดที่มีชื่อว่า ที่มีชื่อว่า เอ่อ TextureOverrideFaceIB นะครับผม ให้ก๊อปมาสามบรรทัดพอนะฮะ ไม่ต้องมาไปก๊อปเยอะ ถ้าเกิดก๊อปเยอะโค้ดมันอาจ error ได้หรือไม่ทำงานได้นะครับ อ่ะหลังจากนั้นพอก๊อปมาปุ๊บ เราก็วางไว้เลย พอมันจะมีจุดที่ว่างเปล่าที่มีเขียนว่าชื่อ hash ใช่ไหมฮะ hash นั้นมัน มันคือรหัสของตัวละครใบหน้าของตัวละครนั้นๆ เราก็ไปหามานะฮะ ซึ่งผมแปะไว้แล้วแหละ ทุกคนก็ไปก๊อปมา แล้วก็วางทันทีฮะ ไปก๊อปมาวาง แล้วก็ไปที่ Text Override Hair นะฮะ มีทุกตัวละคร คุณก็ไปแก้ไขนะครับผม มันจะเป็นเขียน มันจะเขียนว่า Face สาม A B B E ใช่ไหมครับ ทุกตัวละครจะไม่เหมือนกัน คุณก็ลบไป จากนั้นคุณก็ไปหาเอ่อโค้ดตัวละครนั้นๆ อันนี้จะเป็นภาษาจีนใช่ไหมฮะ ผมไปแก้แปลญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว เมื่อเราต้องหาชื่อ Nekomata ใช่ไหมฮะ อาจจะแปลผิดก็ได้เป็นมาโอมาตะอะไรว่าไปฮะ ตอนแรกเป็นเฟส สาม A B B E ใช่ไหมฮะ ให้เปลี่ยนเป็น D สามแปดสี่ นะครับผม ขอเรียกย่อ แล้วก็เอามาวาง พอวางปุ๊บกด save ไว้ได้เลย เออใช่ไม่ต้องออกเกมนะฮะผมเพิ่งผมลืมพูด เพราะฉะนั้นอย่าอย่าออกเกมนะฮะ ออกเกมไม่เป็นไรแต่มันเสียเวลา เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นพอวางโค้ดเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ คุณกด เอฟ สิบ เลยฮะ เอฟ สิบ ครับผม ฟังไม่ผิดกด เอฟ สิบ ตรงคีย์บอร์ด กดไปเลยฮะครั้งเดียว จากนั้นตัวละครนั้นก็จะมีใบหน้าที่เปลี่ยนไปก็คือสีขาวตาม mod ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ อ่า เดี๋ยวเราแก้ตัวละครที่สองกันนะครับ อ่า อันนี้คือหน้าหมองตัวขาวใช่ไหมฮะ คือน้องโคลิน น้องโคลินนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะ ไปที่น้อง เออ ไปที่ <coughs> เออไปที่ไฟล์โคลิน จากนั้นไปหาฟันเฟืองนะฮะ ฟันเฟืองหนึ่งอ่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ ไป copy TextureOverrideFaceIB มานะฮะ มาวางไว้ข้างล่างสุด จากนั้นไปหาโค้ดของตัวละครนั้นๆ หรือน้องนั่นเอง ก็คือน้องมีชื่อว่าโคลิน A ศูนย์ เก้า สาม นะ ก็ก๊อปมาแล้วก็วาง จากนั้นเราหาที่ชื่อว่า texture override hair ต่อนะครับผม นี่เจอแล้วก็เป็น หก ดี หก หก นะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นเอ่อ หก ดี หก หก เป็น เก้า เจ็ด สอง เออ เก้า เจ็ด ศูนย์ นะครับผม ก็เปลี่ยนไป ตรงนี้ผมจะรีบนิดนึงนะ เพราะมันใกล้ครบสิบนาทีแล้วและหรือไม่ก็เลยนะครับผม อ่า พอแก้เสร็จปุ๊บเราก็ปิดไป มาที่ตัวเกมต่อแล้วกด เอฟ สิบ นะ กด เอฟ สิบ ปุ๊บ ตัวละครนั้นก็จะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไป ไม่เปลี่ยนหรอกแต่สีผิวเปลี่ยนไปนะครับผม แล้วต่อต่อไปก็จะเป็นนิคอตัวสุดท้ายนะครับ
ジャカヤにかかれば万事解決。
ก็เหมือนเดิมฮะ ไปที่ไฟล์เออนินิโคของเราแล้วก็มาหาฟันเฟืองนะ ฟันเฟืองจะละ จากนั้นเรามาเหมือนเดิม texture โอ้ TextureOverrideFaceIB จากนั้นไปหาโค้ดของน้องนิคอกัน จะเป็น เจ็ด สี่ สาม ห้า เอฟ ศูนย์ นะ อืม ก็วางไป พอวางไปปุ๊บ เราก็หา texture override จะสังเกตว่า texture override เนี่ยมันทับซ้ำกัน สอง อันใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ไปอันแรกสุดนะ อะไรที่อยู่อันแรกสุดก็ไปอันแรก แล้วก็ไปก๊อปมานะฮะ ไปก๊อปของน้องโคลินมา นิคอลไม่ผิดไม่ได้โคลิน น้องนิคอมา จากนั้นเราก็วางทับไปเลย กด save ทันที พอกด save ปุ๊บ ก็ไปที่ตัวเกม แล้วกด เอฟ สิบ ทันที จากนั้นตัวละครก็ได้เป็นหน้าเปลี่ยนไป เป็นไงฮะ ถือว่าถือว่าเรียบร้อยยังฮะ เรียบร้อยแล้วครับผม ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการลง mod สไตล์เปียโลที่มาบอกทุกคนนะครับผม บอกเลยว่าต่างชาติไม่ได้สอน คนไทยไม่ได้สอน ผมเป็นคนแรกที่มาสอนแบบฉบับสมบูรณ์นะครับผม ใครที่อยากเป็นกำลังใจจริงๆอ่ะฝากกดไลค์เยอะๆนะครับผม ฝากกดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจ ทุกคนเขาได้ใกล้เห็นว่าการลง mod อย่างเงี้ยมันง่ายสุดแล้ว แล้วก็เป็นเป็นวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ก็ฝากกดไลค์เยอะๆ ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู ใครชอบฝากกดเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรก็กดติดตามไว้เลย See you again อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายลิ้นเริ่มพันแล้ว ขอบคุณมากครับ
わがままでも オーケー。ほらだって、あたしって突発。あらあら泣いちゃって、可愛くって、かぶってしちゃうから。